ปฏิบัตินะครับ เมื่อเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาเสร็จแล้ว เรียนเกียรติท่านประธานมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศี
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สำหรับคนที่เหนื่อยล้า วัฏทุกข์ ยาวนานแล้วก็ ทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติย
อานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ทะเย
ลำดับต่อไปกระผมขอกราบอาราธนา
เวลาที่เราจะทำเพื่อถวายพระพรก็ดีเฉลิมพระเกียรติก็ดี บูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลฟังธรรม ทั้งหมดก็คือปฏิบัติธรรม ตรงนั้นก็เป็นการปฏิบัติธรรม รองลงมาก็เป็นการ ได้มากกว่าบุญอื่น หรือบุญภาวนาในทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา
นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณ
ปันโน ภะคะวะโต สาวกจะเป็นต้องรู้ทั้งตัว แน่นอนที่สุดตอนที่เรานั่งอยู่เท้าที่สัมผัสกับพื้น ใส่ใจรู้รู้อย่างผ่อนคลายรู้สัมผัส ถ้านั่งที่นั่งพิง ก็จะรู้บริเวณหลังบริเวณก้น เอาที่รู้ชัด ก็รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด จงทรงพระเจริญ พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
ติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ญาติเรียนเชิญได้กราบลาพระรัตนตรัยที่ร่วมกันบูชาและถวายความเคารพพระบรม
ครับ ในทุกๆครั้งที่เรามีเราว่า และเราระลึกนึกถึงพระองค์ท่าน นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราทุกคนจะได้ตระหนักในสิ่งนี้
อีกรูปครับหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยครับ
ไปครับ